สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำนมข้าวโพดนะครับ จากเครื่อง Hurom รุ่น H ยี่สิบสอง นะครับ เป็นรุ่นที่ใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำนมข้าวโพดกันเลยนะครับ ลำดับแรกเราก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วเราก็ตักข้าวโพดนะครับ พร้อมน้ำนะครับ ข้าวโพดที่เราเตรียมมาในครั้งนี้เป็นข้าวโพดที่ต้มสุกแล้วนะครับ แล้วน้ำที่เราผสมลงไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นน้ำจากการต้มข้าวโพดเนี่ยครับ เราก็เอามาใส่พอท่วมๆนะครับ แล้วเราก็ทยอยใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำนมข้าวโพดกันนะครับ น้ำนมข้าวโพดก็ เริ่มไหลออกมาแล้วนะครับ โอ้สีเหลืองสวย น่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกากกันสักนิดนึงนะครับ กากข้าวโพดก็ ลำเลียงออกมาเรื่อยๆนะครับ กากก็ แห้งใช้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ดูน้ำนมข้าวโพดออกมาจากตัวถ้วยกรอง เวลาเราใส่แล้วก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากเครื่อง Hurom รุ่น เอช ยี่สิบสอง เป็นเครื่อง Slow Juice นะครับ หรือว่าเป็นเครื่องสกัดเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา เราจะใส่ วัตถุดิบไม่ว่าเราจะคั้นผักผลไม้เนี่ย เราก็ต้องค่อยๆใส่ช้าๆนะครับ ความเข้ม ความเข้มข้นของ น้ำนมข้าวโพดเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับในปริมาณน้ำที่เราใส่ได้เลยนะครับ ว่าเราจะใส่มากหรือว่าใส่น้อยนะครับ เครื่องรุ่นนี้ทำงานได้เงียบนุ่มนวลมากนะครับ ทำงานด้วยประมาณ สี่สิบสาม รอบต่อนาทีนะครับ เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับ นำไปคั้นน้ำผักผลไม้ ตาม ร้าน ขายน้ำผักผลไม้หรือว่าตามคลินิกก็ได้นะครับ ตามโรงพยาบาล ตามศูนย์สุขภาพดูแลผู้สูงอายุเนี่ย ที่ต้องการเสิร์ฟน้ำผักผลไม้สกัดเย็นคั้นสดๆนะครับ นะครับเราก็ใส่ข้าวโพดลงไปช้าๆนะครับ สำหรับการเลือกซื้อข้าวโพดที่จะมาทำน้ำนมข้าวโพดเนี่ยนะครับ ก็ควรเลือกข้าวโพดที่ ที่ ไม่อ่อนจนเกินไป หรือว่าแก่ๆสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้น้ำข้าวโพดที่ได้ออกมาเนี่ย มีความหวานมากยิ่งขึ้นนะครับ และควรเลือกข้าวโพดที่สดๆใหม่ๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำนมข้าวโพดเนี่ยในปริมาณหนึ่งลิตรแล้วนะครับ เราก็ ถ่ายใส่แก้วนะครับ สีเหลืองสวยน่าทานไหมฮะ เข้มข้นมากเลยนะครับ เป็นวิธีการทำน้ำนมข้าวโพดที่ สะดวกแล้วก็ ง่ายดายมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดเครื่องแล้วเราก็ คั้นน้ำนมข้าวโพดกันต่อนะครับ เราก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นน้ำนมข้าวโพดสกัดเย็นได้เลยนะครับ เพราะว่าเราคั้นจากเครื่อง Hurom รุ่น เอส ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นเครื่องคั้นน้ำผักผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็นนะครับ แต่เรามา apply ทำน้ำนมข้าวโพดได้นะครับ ไม่ต้องนำไปกรองเลยนะครับ เขาแยกกากแยกน้ำให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่น Hurom รุ่น เอส ยี่สิบสอง เพื่อการพาณิชย์เนี่ยใช้งานค่อนข้างอเนกประสงค์มากนะครับ สามารถใช้เพื่อการพาณิชย์หรือว่า นำไปใช้ในครัวเรือนก็ยอดเยี่ยมมากนะครับ เครื่องมีความคงทนแข็งแรงนะครับ เพราะว่า โรงงาน Hurom ผลิต ขึ้นมาเพื่อใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีความคงทนแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ มอเตอร์เนี่ยเขาทำงานต่อเนื่องได้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งบริษัท Juicer Club เองเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ เรา จากการที่เรา จำหน่ายให้กับลูกค้าได้รับ การตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง Hurom เนี่ยเขาเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากสกัดเย็นรอบต่ำระบบเกลียวตั้งเลยนะครับ เราก็ค่อยใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ตักข้าวโพดพร้อมน้ำนะครับ พอเราตักข้าวโพดพร้อมน้ำลงไปในเครื่องเนี่ยเขาก็จะคลุกเคล้ากันเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ น้ำก็จะแยกออกมาทางกากก็จะแยกออกมาทางเลยนะครับ เห็นไหมฮะถ้วยกรองก็มีความละเอียดมาก น้ำนมข้าวโพดก็จะไหลออกมาตามถ้วยกรองนี่แหละครับ แล้วก็มีโครงใบปาดเนี่ยครับคอย คอยปาดไม่ให้ถ้วยกรองเขาตันนะครับ เครื่อง Hurom รุ่น เอ ยี่สิบสอง เนี่ยความเร็วของโครงใบปาดเนี่ยจะช้ามากนะครับ ช้ากว่ารุ่นรุ่นที่เราทำทานในบ้าน ยกตัวอย่างเช่นรุ่น Gen สอง เนี่ยจะช้ากว่าเยอะเลยนะครับ แล้วโครงสร้างข้างในของเครื่องเนี่ยก็ถูกปรับปรุงใหม่นะครับ ให้มีความเสถียรมากขึ้นใช้งานได้สะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทางบริษัท Juicer Club เองเรามีความพร้อมนะครับในเรื่องการสต็อกอะไรในเรื่องบริการหลังการขายนะครับอันนี้ทางลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ เราก็ได้น้ำนมข้าวโพดอีกหนึ่งลิตรแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลิตรที่สองแล้วนะครับ สีเหลืองสวยน่าทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราคั้นต่ออีกสักนิดนึงนะครับใกล้จะหมดแล้วฮะ ข้าวโพดต้มแล้วเนี่ยนะครับ เท่าที่ทราบมา จะมีความอร่อยมากกว่าข้าวโพด เราเอาข้าวโพดดิบๆมาทำนะฮะ แล้วยิ่งเราใส่เกลือ ดอกเกลือไปสักนิดหนึ่งนี่ก็โอ้โห ดอกเกลือนี่เพื่อสุขภาพเลยนะครับ เราไม่ใช้เกลือธรรมดา เราใช้ดอกเกลือเลยนะครับ ก็จะมีราคาแพงแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีกว่าเกลือธรรมดานะครับ สำหรับท่านที่มีเครื่อง Hurom รุ่น เอช ยี่สิบสอง อยู่แล้วนะครับ สามารถนำไป apply นะครับ ทำน้ำนมข้าวโพด ปรับเปลี่ยนตามสูตรได้เลยนะครับ ต้องการใส ต้องการเข้มข้นมากน้อยขนาดไหนเนี่ย ท่านไปดีไซน์สูตรของท่านเองได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่บริษัท Juicer Club นะครับ ภูมิใจเสนอในการทำน้ำทำน้ำนมข้าวโพดจากเครื่องคั้นน้ำผลไม้ Hurom รุ่น เอช ยี่สิบสอง เพื่อการพาณิชย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ